อาจจะพาไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านของพี่น้องชาวไต้หลอยหรือว่าพะโล้มังยองนะครับผม วันนี้จะพาแบบเที่ยวเป็นซอกเป็นมุมนะฮะดูวิถีชีวิตชาวบ้านของเขาแล้วก็จะมีไปแจกขนมให้กับเด็กๆนะครับผม ตอนตอนนี้ก็ดูรูปแบบหมู่บ้านของเขาว่า รูปแบบของเขานี่เป็นอะไรยังไงมั่งนะครับผม บางส่วนก็ยังเป็น มุงด้วยหญ้าคานะฮะบางส่วนก็จะไปปรับเปลี่ยนไปตามสภาพปัจจุบันนี้ก็จะมีกระเบื้องมุงนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของเขานะครับผม ขอบคุณครับผมครับเดินตัวเรื่อยๆนะครับผม จะเห็นวิถีชีวิตของชาว ลัวะหรือว่า พี่น้องเรียกว่าปะล่างนะ ของที่อาศัยอยู่ เมืองยองนะครับผมดูวิถีชีวิตชาวบ้านของเขาบ้านแบบโบราณนะฮะอาจจะมีการเลี้ยงหมูเลี้ยง เป็ดไก่ทั่วไปนะครับผม ตอนนี้กำลัง เห็นชาวบ้านคนหนึ่งกำลังฟันไม้นะครับผม เดี๋ยวถ่ายหมูก่อน หมูพี่น้องชาวดอยที่เขาเลี้ยงไว้นะครับผม มีทั้งไก่ด้วยหมูด้วย
ตั้งใจมาตั้งมือมา
วิถีชีวิตก็ยังเป็นแบบ พอเพียงนะครับผมพอเพียง บ้านหลังนี้ก็ผสมผสานระหว่าง มุงหญ้าคากับมุงกระเบื้องแบบโบราณนะครับผมหรือว่าเรียกว่าดินขอ ครับผมดูตอนนี้เขากำลัง ขึ้นต้นไม้เพื่อจะตั้งเสาที่จะ เป็นเสาไฟฟ้านะครับผมที่จะตั้งเสาไฟมาดูเสาไฟฟ้าของ พี่น้องชาว ลัวะหรือว่าพี่น้องดอยทางเมืองยองนะครับผมจะให้ดู ครับนี่ก็คือเสาไฟฟ้านะครับผม <laughs> แบบโบราณสุดๆนะครับใช้ไม้ไผ่เป็นเสาไฟฟ้านะฮะ
ของโบราณ
นี่เสาไฟฟ้าแบบเก่านะฮะ ก็เห็นมันจะผุพังไปแล้วเจ้าของก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับผม สายไฟ อ่านี่ก็เป็นหนึ่ง Amazing ของเมืองยองนะครับผม <laughs> ช่วงนี้เขากำลังเหลา ดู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 เขาทำนะครับผม มาปักอ่ะ ใส่อะไร
เส้นนี้เลยนะ
ใส่ที่ใต้นั่นน่ะอ๋อ
คุมมันก็
ฮะ
คุมมันก็
กดคุมมันให้เกิน กดอะไร อ๋อ ที่เห็นเป็นไม้ตั้งๆตรงนี้นะจะเป็นเครื่องอุปกรณ์ ดับเพลิงนะฮะอุปกรณ์ดับเพลิงแบบ พื้นบ้านของเขานะฮะจะมี ไม้ แล้วก็จะมีน้ำอยู่ตรงนี้ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่คือ อุปกรณ์ดับเพลิงฉุกเฉินของ ชาว เรียกว่าชาวไตดอยนะฮะไตดอยที่อยู่ในเวียงเมืองยองนะครับผม ครับผมวันนี้ลองพามาดูวิถีชีวิตการทำอาหารของพี่น้องชาวไตดอยนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงมั่งลองมาดูนะครับผม สัมผัสกับวิถีชีวิตธรรมชาติจริงๆนะครับผม เป็นโคยัง
โคขี้ป้า
โคขี้ป้า
โอ้
อ๋อ
เต้นผู้ชม
อ๋อ มันเปิดปาดยางกับเหมือ ตัวยางกับเหมือ
ป้าเจอเอาเอายาหอยมันได้ใช้หอยตัวนี้
ป้าเจอ อ๋อ
มันได้ใช้เขาตัวนี้
ได้ใช้เขาเหรอ
อืม เอายาหอย
มาว่ากันมาถึงมันเนาะ อืม
มือกูวันกูวัน
การทอดไข่ ครับผมดูสภาพห้องครัว ครับผมวันนี้จะมาสัมผัสอีกวิถีชีวิตหนึ่งของพี่น้องชาวชาว ลัวหรือว่าเผ่าดอยนะครับผมวันนี้ เห็นเขากำลังทำ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองจะเข้าไปดู ช่วงนี้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ รู้สึกว่าจะมีสามเณรน้อยด้วย อ่ะเอาส่งส่งไปก่อน
ส่งไม่ยิ่ง
แม่พระเขา
ให้พาเขามาได้
เขาไข่
มันไข่อะอยู่ไหน
อยู่ในเฮือนเลย
อ๋อมอยู่ดีอ่ะ
เออ
อ๋อ อันนี้อันนี้ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดสองอันนี้อ่ะ
อืม
อ๋อ
สตุ้ง ที่สูงจุนหน้าจุนหลังเออ
อ๋อส่งจนหน้าจนหลังเนาะแล้วนั่นเนาะเอาอันตุ๊ป้าหมอว่า
เอาออกชื่อให้เอาไปอ่ะ
เอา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 ประจานให้แล้วเนาะเอาอันนั่นให้แล้วเนาะ ส่งจนหน้าจนหลังนะ
อยู่บนไหน
อากาศอย่างนี้ก็คนเจ็บคนไข้อะเนาะ
จันชิเล่ชิเล่นั่นน่ะยาก็แล้วเลยอ่ะ
อ๋อ
เร็วหรอก เร็ว
มีหมาน้อยด้วย เขาเรียกว่าการส่งจนหน้าจนหลังการส่งเคราะห์นะฮะ
อ่าของแค่ปีกว่าหลักก็นี่น้อยมาของอ่าหลักก็นี่ไงเนาะ
แล้วก็ ดูพิธีกรรมพิธีการเขาใส่นะฮะอาจจะ เรียกว่าการ อะไร เครื่อง ส่งเคราะห์คล้ายๆ จะมีประเพณีทางด้านหน้าของเรานะฮะเครื่องสวดถอนอะไรต่างๆ ทำนองนั้นนะครับผม
คือนั้นแหละคือนั้นแหละพุ่ง เป็นฉี่ดีกว่าเยอะ
อยู่นี่
แม่ก็ปุ่นลุงมันว่ามา
กี่วันนะผมอยู่นี่นี่ใครหนาวหนาวหลายวันนะ
โอ้หลายวันเนาะ
ก็หาหมอซี่ยงก็มาหา
อืมไอ้เนี่ย
อืมให้นี่
อ๋อ
มียันมากอ่ะ
เออมา
我是用
ซี่ยงแต่ว่าสัง
โรงพยาบาล
อ๋อ
ของบ้าน
ครับซี่ยงที่นี่แปลว่าโรงพยาบาลนะฮะ บ้านนี้ก็มีจะมีคนป่วยเขาก็จะส่งเคราะห์ตามพิธีกรรมพิธีการของเขาตามคติความเชื่อของ ชาวบ้านเขานะครับผมหลังจากที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่หายก็จะมาทำพิธีกรรมพิธีการเรียกว่าการส่งเคราะห์นะครับผม ก็คล้ายๆอย่างทางด้านหน้าของเรานะครับ เดี๋ยวดูแบบใกล้ชิด
เนี่ยผมป่วย
อยู่ไหนอุ่น
วันนี้เห็นพิธีการเขาทำนะ การส่งข้อเท็จจริงนี่คงจะเป็นวันวันพุธเนาะวันนี้คำนี้
วันนี้วันนี้
วันนี้อ๋อหลายโมงอ่ะ
ฮะ
กี่โมง
หาหามุ
ห้าโมงอ๋อ โอเคครับขอบคุณครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคติความเชื่อของพี่น้องชาว เรียกว่าชาวดอยหรือว่าเผ่าลัวนะครับผมจากเวียงเมืองยองรัฐฉานพม่า ครับจากครู่เราได้เห็นวิธีการแต่งเครื่องดาหรือว่าเครื่องที่จะทำการพิธีส่งเคราะห์ฮะวันนี้ก็ เห็นเห็นเขากำลังทำพิธีกันเดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับผม พิธีกรรมพิธีการเขาจะเป็นอะไรยังไงมั่งเดี๋ยวรู้สึกว่าเป็นพิธีกรรมที่แปลกอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยจะได้เห็นบ่อยนักนะครับผมเดี๋ยวจะลองดู
อืม ทำให้มึงไปกันเรียนในส้มตรงนี้พี่นำจุดเนาะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนุลาภะขอแพ้จุนกะกวะจุนจ้างไหลจุนหมายจุนอาจาสีจุนสิมีพี่ปาจุนคุณนายมาคบจุนคุเคนุ่นนายมาไก่จุนไข่จับเตียมีมา จุนน้องน้ำเสียงกายจุนพระเมียมาฟันจุนจะประกันนุเสียมาเมียนจันเตตุกรรมเจริญง่ายสปานตะไลนะแต่ท่านตันทุ่งจัวแปะขวบไปจุนทั้งหลาย จุงเจ้ากันในลาบยังปนาการในยังอันเป็นเครื่องบริกรรมนำสู่เจ้าทั้งหลายไปสู่ข้อควายจะขับปานตามสนามตุมือเปื้อนในปุจจานิเตยมาเรียก็มาก็ยังซอยก็ยังละก็ไม่วันตั้งไว้ตั้งยาสติกาก็ยังมุนีสมัยตุนเต กูจะขอบปินใจจะใส่เป็นตามอยู่ในจงนอกมือนอกจุกันกินกินจุกันกว่ากว่าอยู่มืออยู่หมอแกง ว่าอยู่มือจะนั่งมาตูนทุเลทุเลสวสวหายอนุลาเพียขอไปจุนก็ว่าจุนจางจุนมาจุนจะสีจุนสิมีพี่ปาจุนคุณนายมาคบ จุมก็เขตนุ่มแม่มาขยุงขยับใจมีมาจุนน้องน้ำเพียงกายจุนพันมีพันจุนรับกันเสียมาเหม็นจนเต็มความเจ้าแรงงานสปานตลาดในกันแต่ท่านตาตุ้นอยู่เปล่าก็ไปจุนอะไรจงใจในหลับอย่างปนาการยังเป็นถึงบริกรรมนั้นสู้เจ้าทั้งหลาย ไว้สู่กองฟ้าจักรพันธ์ตามสนามตุมเปื้อในปุจจานิเตมาเรียกมาก็ยังซอยเผลกลางประมาณตั้งมาตั้งยาสติกาเสียมีสมัยตัวเต กูจะขอบปินใจจะใส่ปินตามมือในโยนอกมือนอกจะกันกินในจะกันกว่าไว้มือจะมองแกงไว้มือจะมาตุนเผลอสวสวหายอนุรักษ์ก็ไปจุนกว่าจุนจางจุนมาจุนอาจสีจุนมีที่ปัจจุบันในมาครบ จุนก็เป็นนั่นแม่มาก็จุนขยับเสียมีมาจุนน้ำเส้นกันจุนมามียาพันจุนประกันเชื่อมีแต่ดูกับเจ้าของสปอนตะในก็จะทำทุกอย่างไปขบจุนทั้งหลาย จุงเจ้าในลาบยังปนาการยังเป็นเครื่องบริกรรมนำสู่เจ้าทั้งหลายไปสู่กฟ้าจักรพรรดิสนาตุงเมื่อเปื้องในปุจจานิเตมา ยากามาก็ยังซอยเพลกาประมาณตั้งไม่ตั้งยาสติกากิยามุนีสมัยตุนเตจะขอบปินเจ้าจะเสปินตา มืออยู่ในจกนอกมืออยู่นอกจกันกินจกันกว่ามืออยู่มาแกงไว้มืออยู่มาตุงเผยสวสว
ครับผมช่วงนี้ก็เป็นพิธีกรรมพิธีการที่แปลกอย่างหนึ่งนะฮะหาดูได้ยากเป็นพิธีการเรียกว่าประเพณีการส่งเคราะห์ของพี่น้องชาว เรียกว่าเผ่าลัวนะฮะหรือว่าเผ่าปะล่างที่อยู่ทางเวียงเมืองยองนะครับผม เป็นพิธีกรรมที่หาดูได้ยากที่สุดวันนี้มีโอกาสได้มาเจอนะครับผมจะให้ดูแบบเต็มๆนะครับผม
อาโตโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตจุนจ้างจุนมาจุนอาจสีจุนสุมีพิปาจุนไหนมาครบมาครบเกมมามาจุนจะเกี่ยวมาจุนน้องกายจุนมา
ช่วยเรียนแซงนะ ช่วยช่วย
ภาษาที่ใช้นี่ก็จะเป็นภาษาท้องถิ่นของเขานะครับผม
วันอะไรจะท่านตันจุนแบบของจุนอะไรอย่างเจ้าในเรายัง
ก็คงจะเป็นเรียกว่ากล่าวเป็นภาษาหรือว่าเป็น
ก็ได้
ภาษาท้องถิ่นของเขานะครับผม
มาก็มาก็
มีเสียงหมากัดกันด้วยที่ตรงใกล้ๆนะครับผม
ยังมุนีสมาธิเตจะปินเจเสวินตามในจ มีมาจุกันกินจุกันกอมีเจ้ากันมันก็
จะมีทั้งเสียงไก่ร้องเสียงหมูอะไร เรียกว่า ดังกันไปหมดนะครับผมเพราะเป็นวิถีชีวิตของเขาเขาจะเลี้ยงทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับ
มาจุลนะถึงการจุมามีพอจุลประกันเชื่อว่ามันจะถึงกับตัวแรงงานขวัญอะไรในการจัดชั้นตั้งนี้เกี่ยวกับจุดทั้งหลายเกี่ยวเราอย่างบรรณาการอย่างคือมวยกำลังทุกอย่างทั้งหลาย เพื่อสู่กับฝ่ายจักรปันตั้งสลันทุกเมื่อเปื่อในกุจานี่ตีมายากามาก็อย่างสลายเผื่อกำมันตั้งมันตั้งอย่างสักเพียงมันสมัยตัวที่จะพอจริงใจ กูจะใส่เป็นตามมือในจวนนอกมือในจุกันที่กินและจุกันกว่าไว้มือที่หมอกแกงไว้มือที่นั่งมาตุ้มเถื่อเถื่อซ้อซ้อยังต้องรับเผื่อก็ไปจุงก็ว่าจุงจะจุงจุงจะสีจุงมีทุกประโยชน์ในมาครบ จุงก็เป็นแม่มาก็จะขยับเกียมีมาจุงนั้นเท่งกับจุงพามี
ถ้าเป็นภาษา ไตหรือว่าภาษา ชาวไตหรือไทยขืนก็เรียกว่าการพิธีการส่งจนนะครับ บางที่อาจจะเรียกว่าพิธีการส่งเคราะห์นะครับผม
ปันตันทุกเมื่อเปื่อในกุจานี่ตีมายาก็มาก็ยังซ้อยเผื่อกลางประมาณตั้งไว้ตั้งยาสกาเปียมีสมัยตัวที่จะพอที่จะใส่เป็นตามมือในจุกันนอก มืออยู่นอกจุกันกินที่ไรจุกันกว่ากว่ามือที่หมอกแกงว่ามือที่นั่งมาตุ้ม ซ้อซ้อหาย
ตรงที่นั่งก็จะเป็นเรือนชานนะครับผม เรือนชาน ของบ้านหลังนี้นะครับผมเขาจะไม่ส่งกันที่ใน ในบ้านจะส่งกันที่นอกบ้านฮะที่เรือนชานนะครับผม คิดว่าคงจะเสร็จพิธีละ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปยาสุปยะโทจะโคพนุเวสมาลพนุขลนะพนุตัพยะกลักลพนุนะพนุสุตินีพนุมิเจจาถึงนปะเตมภะพนเวตุกุยวลันตะปญปังนุนุเถสุเลมสะสะหายยมสุปยสุปยะโทจะโคพนุขลสมาลพนุขลนะพนุตัพยะกลักลพนุนะพนุสุตินี
สาเหตุก็ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าเจ้าของบ้านนี่รู้สึกว่าจะมีการป่วยนะครับผม
พนุมิเจจาถึงนปะเตมภะพนเวตุกุยลันตะปญปังนุ สะสะหายยมสุปยสุปยะโทจะโคพนุขลสมาลพนุขลนะพนุตัพยะกลักลพนุ
ป่วยเกิดขึ้น ก็เพื่อความสบายใจ เพื่อความสบายใจของ
พนุสุตินี พันมือจะถึงปะเตมภะพนเวตุกุยลันตะปญปังนุ
เจ้าของบ้านหลังนี้ก็ ได้ไปเรียกว่าไปเชิญนะฮะ
สะสะยมสติกันมาจากกาวเกกุนก็ทำเจยาว
อาจารย์หรือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้รู้ในหมู่บ้านมาทำพิธีการ
นุ่มจอพลาเชมาสุปนุกินีก็พักพักนึงพอจะเลยตั้งเราพักนึงก็กุนมีพักนึงก็เสื้อต่อพักนึงจุลเจ้ากุญพักนึงก็มันพักนึงเกจลอสุกุบังมาสุปนพักนึงสุมยากุลองเกมอะไรอะข้าง
ส่งเคราะห์หรือว่าส่งจนนะครับผม เป็นพิธีการอย่างหนึ่งเพื่อจะทำให้ เจ้าของบ้านนี่มีความสบายใจนะครับผม
การตามมือนุ่มสิงกินสวะสวะหายยมสติกันมาจากกาวเกกุนก็ทั้งบัสลิมมันตุกุจลันเตปัง ตุกนังเนื้อนมนมสะสะหาย
ครับผมก็คงเป็นการเสร็จสิ้นพิธีสำหรับการ เรียกว่าส่งจนนะครับผม